This round.
เดินเข้ามาต่อยซ้ายครับที่หน้าของสมานครับ
A little thunder in round number one.
แลกหมัดกันแล้วครับสมานกับกอนซาเลส ที่ยกแรกนะครับกอนซาเลสเบียดขยับเข้ามาแล้วจะเร่งน็อกครับต่อยซ้ายตรงครับ สมานดึงจังหวะออกมา
Expert off impressive win.
รูปร่างนั้นกอนซาเลสดูจะได้ความหนามากกว่าด้วยนะครับ
Josue Camacho.
โอ้ยนี่แหละครับโดนเต็มๆนะครับ
Knocked down with a right hand.
นี่ครับมาเห็นคนไทยครับยืนขึ้นเชียร์สองคนนะครับผูกเน็กไท
Punch, and again, it's the right hand. So Chaturong is having tremendous success.
หลีผลางเข้าไปครับโดนหมัดบวกของสมานครับเต็มๆนะครับหมัดขวา
Very purposeful and
กอนซาเลส สมานก็โต้ครับว่าต่อ กอนซาเลสบุกโดนหมัดซ้ายครับสมานเตะออกไปกอนซาเลสเน้นลำตัวแล้วครับ บทขยี้สมานเลยครับต่อยซ้ายขวาครับที่หน้าของสมานกระเด็นออกมา โอ้โหตอนนี้ตาด้านขวาของสมานครับเริ่มที่จะปูดแล้ว
I think Chiquita himself
มากอนซาเลสบทขยี้ครับโดนแล้วครับสมาน กอนซาเลสแล้วก็เอาตัวพยายามเอาตัวรอดนะครับโต้ด้วยหมัดขวาครับฮุกขวาโต้กอนซาเลสลุยเข้ามาครับเลือดเปิดเต็มหน้าตัวเอง สาวหมัด 1-2 ครับสมานก็พยายามพลิ้วหลบนะครับ ไม่แลกด้วย มาไล่เป็นวัวกระทิงเลยครับกอนซาเลส หมุนออกมาครับสมาน กอนซาเลสตัดลำตัวหมดยกครับ กอนซาเลสยกที่ 5 ครับสมานโดนหมัดของกอนซาเลสเข้าไปเต็มๆนะครับหยุดเหมือนกัน กอนซาเลสลุกไล่เลยครับไล่ทันทีครับมาตอนนี้ตัดลำตัวสมาน
A little unsteady
ลุยครับกอนซาเลส สมานพยายามถอยหนี
about his power in that right
กอนซาเลสก็ลุกไล่ครับ
He carries a lot of power, but he still looks
ทิ่มลำตัวของสมานอีกหมัดหนึ่ง เลือดกำเดาของสมานนั้นไหลออกมาครับตาขวาก็เริ่มที่จะปูด เริ่มที่จะปิดนะครับกอนซาเลสตัดลำตัวสมานอีก
Swelling that as this fight goes along for all of his
เสียงของคุณชาสมภพนะครับพยายามตะโกนอย่าให้การ์ดตกครับเอาละครับเบิ้ลแล้วครับอัปเปอร์คัตเข้าปลายคาง
Just a little bit suspicious.
ตอนนี้กอนซาเลสต่อยสมานร่วงลงไปครับ
He's back up.
ต่อยลำตัวนะครับ
This is amazing. When things have looked worse for Chiquita tonight.
โอ้โหนับถึง 8 ครับกอนซาเลสเข้ามาลุยต่อ สมานก็พยายามประคองตัวครับ ตัดลำตัวอย่างเดียวกอนซาเลส โต้ได้ดีครับฮุกซ้ายโดนหน้าของกอนซาเลสเหมือนกัน
Not so quietly if he goes.
กอนซาเลสพยายามลุกไล่ครับไล่เบียดขยับเข้ามา
Hit him underneath of the liver section.
ตอนนี้สมานฮุกขวาโดนครับโดนหน้ากอนซาเลส กอนซาเลสพยายามตัดลำตัวสมานก็ต่อยนานๆครั้งครับแต่ว่าเข้าเป้าเลยครับ กอนซาเลสสมานตอนนี้ กังวลเรื่องลำตัวโดนหมัดของกอนซาเลสเข้าไปเต็มๆครับลุยเลยครับฟุตเลยครับ แต่โดนไม่เรียกว่าไม่ให้โดนจังนะครับสมานตาปิดนะครับ คือโดนหมัดแล้วก็ลงครับนั่งให้กรรมการนับ 8ครับลุยต่อครับ พยายามสเต็ปหนีนะครับสมาน ลุยใหญ่ครับกอนซาเลสตัดลำตัวสมานสมานพยายามโต้ครับฮุกขวาอีกทีหนึ่งวนออกมากอนซาเลสไม่ยอมให้ออก ลุกไล่ติดมุมนะครับรัวหมัดใส่หมดยกซะก่อนครับ ขวาทีต่อยขวาเต็มๆครับโดนเต็มๆเลยครับ อุมโตกอนซาเลสกระเด็นออกไปโอ้โหเลือดเปรอะเลยครับหยดเป็นน้ำเลยครับ อันนี้ไม่ใช่โดนศีรษะชนแล้วครับแต่ว่าโดนหมัดของสมานครับ นับถึง8ให้ชกต่อสมานลุยแล้วครับลุยแล้วลุยแล้วครับโอ้โห ต่อยเต็มๆครับโดนหมัดขวาอีกแล้วครับกอนซาเลสสมานฮุกขวาอีกทีขวาอีกทีหนึ่งกระเด็นไปครับต่อยขวาอีกทีกระเด็นตามเข้ามาบอกเขายี่ต่อยขวาต่อยซ้ายขวาอีกทีหนึ่งครับโดนที่หน้าขวาอีกทีหนึ่ง กอนซาเลสไม่อยู่ในที่ที่จะชกต่อครับสมานลุยต่อยขวาต่อยขวาอีกทีต่อยขวาอีกทีครับยุติการชกครับ สมาน ส.จาตุรงค์ครับ โอ้พลิกธรณีเลยครับ มีคนเม็กซิกันในสนามครับถึงกับเอามือปิดหน้าครับ และนี่ก็คือแชมป์โลกคนใหม่นะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC แล้วก็ IBF สมาน ส.จาตุรงค์จากประเทศไทยครับ สมาน ส.จาตุรงค์ครับหมัดเด็ดนะครับ
He went for broke with the right hand, Tom.
พอเริ่มยกที่ 7 ถอยไม่ได้แล้ว
It had carried so much power. We talked about it the entire round.
ครับกอนซาเลสก็ ลุยครับหวังจะน็อกให้ได้แต่สมานต่อยขวาหมัด
Chiquita squarely there with that right hand that sent
นี้ครับทีเด็ด กระเด็นเกือบตกเวที
Gonzalez down flat on his back and out of the ring.
เลือดไหลอาบ หน้าครับ
He had landed a couple of right hands that wobbled Chiquita just a bit before that knockdown.
และหลัง จากนั้นสมานก็ลุยแล้วครับ หมัดขวาหมัดนี้ครับ หมัดประวัติศาสตร์
They were slugging it out. It was toe-to-toe action for a good 20 seconds.
ดึงจังหวะต่อยเต็มๆครับกอนซา เลสถึง กับขาอ่อน
Chiquita hurt by that right hand that you saw that
ดูครับ
Sorjaturong
สุภาพสตรีที่ นั่งอยู่
slipped in there, and now you'll see Sorjaturong land the right hand that scores the knockdown.
ริมเวทีนี้เอา มือปิดปาก ครับหวาดเสียวเพราะว่าเลือดออกเยอะเหลือเกิน
Another one that hurts Chiquita.
ต่อยเต็มๆครับกระเด็น
There's finally the one that knocks him down.
ลงไป
Clean right hands. You could see from the very first round
อ้า ปากค้างครับ
that he had the avenue up the middle with the right hand.
บางคนที่ เชียร์ชอบเชียร์มวยรองก็
Now Gonzalez was in trouble.
ดีใจครับ ที่เห็นว่านักมวยของไทยเราครับสามารถเอาชนะ
Now he was trying to fight back.
แชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อย่างฮุมเบอร์โตกอนซาเลสได้
At that right, well, that was the same knockdown. As we continue to show the first knockdown of Chiquita Gonzalez.
สู้ได้ อย่างสมศักดิ์ศรีครับ หมัด ขวาหมัดนี้ครับกระเด็นที่
There's that right hand, a thing of beauty, and on fight as Sorjaturong came forward, battering Chiquita Gonzalez.
เห็น ความเป็นนักสู้ ของสมานครับเชียร์เต็มที่แล้วนี่ชุด สุดท้ายครับก่อนที่
Gonzalez was trying to fight back, but he was being outdone, and right there, that's where
กรรมการจะยุติการชก มา ต่อย เรียกว่าเต็มๆครับ
referee Lou Filippo decided that's enough.
ดูฟิลิปโอ ตัดสินใจเลยครับเพราะ
Chiquita, you've been a great champion, but I've got to call a halt to this one.
ดูสภาพครับ ของชิกิต้าครับ ยิ่งว่าแง่นแล้วครับถ้าไม่จับไว้นี่มีสิทธิ์ร่วงนับถึง10แน่นอนครับ
ก็ไม่อยู่ในสภาพที่จะชกต่อไปได้ครับชนะจริงๆนะครับสมาน ส.จาตุรงค์
ดูครับ ลุกไล่เอาชิกิต้ากอนซาเลสนั่นต้องถอยร่นเลยครับในยกที่7
แล้วก็อย่าลืมนะครับภาพประวัติศาสตร์สวยๆงามๆอย่างนี้ครับ เกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าขาดผู้ให้การสนับสนุนครับสกอตรังนกแท้เพื่อสุขภาพครับสีซุปเปอร์โค้ทเครื่องดื่มมัสแตง